สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน มินตรา ชนิศา ภรรยาน้ำ รพีภัทรถือว่าเป็นพระเอกหนุ่มหล่อที่ชอบใช้ชีวิตติดดินสุดๆสำหรับน้ำ รพีภัทร เอกพันธ์กุลตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อลูกสามไปแล้วเรียบร้อยครับแต่ก็ยังคงหล่อและดูดีมากเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยครับแม้ว่าเจ้าตัวจะย้ายครอบครัวไปอยู่ที่จังหวัดนครนายกใช้ชีวิตเรียบง่ายและในวันนี้ทางเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักภรรยาสาวสวยของหนุ่มน้ำ รพีภัทรกันที่มีดีกรีไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับเธอมีชื่อว่ามินตรา ชนิศาเรียวชัยพันธ์เคยผ่านเวทีดัชชี่ซึ่งเป็นการประกวดเวทีเดียวกับสามีและได้ตำแหน่งสาวดัชชี่เกิร์ลปี 2552 มาครองอีกด้วยเจ้าตัวยังเคยเป็นนางงามเชียงใหม่ในปี 2554 เรียนจบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ภาควิชาเคมีสาขาวิชาเคมีและชีวเคมีเทคโนโลยีคณะวิทยาศาสตร์เธอยังเป็นลูกหลานคนดังในจังหวัดเชียงใหม่มีกิจการส่วนตัวแถมยังมีฐานะร่ำรวยมากๆเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆภรรยาคนสวยของหนุ่มน้ำคนนี้แถมยังเป็นแม่ของลูกที่สมบูรณ์แบบมากๆเลี้ยงดูลูกดูแลสามีเป็นอย่างดีเลยถือว่าหนุ่มน้ำโชคดีมากที่ได้ภรรยาแบบนี้น่าอิจฉาจังเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ